ว้าฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดมันก็มาเลยนะทุกคนนะสำหรับ Plants vs Zombies สองจุดหนึ่งจุดห้า นั่นเองนะทุกคน เฮ้ยแล้วแม่งผมเพิ่งลงคลิปไปตะกี้อ่ะทุกคนก็คือผมเพิ่งลงคลิป spoil ตัวใหม่ หรือว่าพืชตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน สองจุดหนึ่งจุดห้า นะ แต่เพิ่งลงไปตะกี้อ่ะ <laughs> แล้วผมเพิ่งโพสต์อ่าในชุมชนไปตะกี้นะว่า แม่งแบบคนดูนะที่แบบเห็น สองจุดหนึ่งจุดห้า อัปเดตอ่ะก็คือแบบดีใจนะ แต่ว่าผมที่เพิ่งลงแบบตัวที่ spoil มา คือแม่งแบบแบบโคตร fail อ่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเพราะว่าแบบตัวจริงมันมาแล้วไง ตัว สองจุดหนึ่งจุดห้า มาแล้วไง แล้วผมจะไป spoil เพื่ออะไร เออทุกคนก็น่าจะเข้ามาแล้วก็ดูความสามารถเอาเองได้นะ แล้วผมลงไปเพื่อ เฮ้ยโคตรบ้าเลยอ่ะทุกคน นี่นะก็จะมีการเพิ่มที่แบบเป็นอ่าอะไรว่าตัวอะไรนี่แหละ เป็นกุญแจรถนะ แล้วก็อันนี้ด่านอะไรก็ไม่รู้นี่แหละทุกคน เดี๋ยว จะขอมารีวิวอีกทีนะทุกคนนะ อันนี้ก็แค่มาแจกเฉยๆนะ นี่นะ แล้วก็มีด่าน โอ้โหเนี่ย เป็นตัวนี่ โอ้โหเนี่ย ตัวสามหัว นี่ไงซอมบี้ใหม่นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนกันด้วยนะ ทำสวยขึ้นเยอะนี่หว่า แล้วก็จะมีซอมบี้ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะ จะมีเป็นซอมบี้ปลาไหลกับอันนี้นะ ซอมบี้ใหญ่ๆนะทุกคน แล้วก็ยังไม่รู้ชื่อเหมือนกัน แล้วก็สลับด่านนะ ก็จะมีการเพิ่มด่านบอสหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะ น่าจะใช่ละมั้ง ไม่ใช่เว้ยทุกคน ไม่ใช่ด่านบอส แล้วก็จะมีการเพิ่มด่านเป็นด่านซอมบี้เข้ามานะเนี่ย ด่านแบบที่เราต้องเสกซอมบี้ เอาแล้วยังบั๊ก อ้าว เฮ้ยมันยังไม่สมบูรณ์เลยนี่หว่าทุกคน น่าจะยังเป็นเวอร์ชัน beta นะ ยังไม่ใช่แบบตัวเต็ม เพราะว่าแบบมันก็ fail เกินบางทีอ่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชันตัวเต็มอ่ะ แม่งกูเพิ่งลงไปตะกี้ <laughs> คลิปกูเพิ่งลงไปตะกี้อ่ะ แล้วจะมีคนดูปะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแจกเฉยๆนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวสำหรับลิงก์เกมนะผมจะทิ้งไว้ให้อ่าใต้ล่างคลิปนะทุกคน ตรงคำอธิบายหรือว่าตรงเมนต์ก็ได้นะทุกคน ก็สามารถโหลดแล้วก็ไปเล่นกันได้นะ ก็ยังจะมีการแบบติดปงติดบั๊กอะไรสักอย่าง เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน beta นะ ที่เพิ่งมาผมก็ถ้าแบบถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นเวอร์ชันตัวเต็มอ่ะมันต้องขึ้น feed ผมแล้วทุกคน แต่นี่คือผม fail มากอ่ะผมไปทำแบบ ผมไปทำคลิปไปแล้วอ่ะทุกคน โอเค ก็โหลดไปเล่นกันได้นะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าสำหรับข้อมูลซอมบี้สำหรับข้อมูลพืชที่เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวผมจะไปทำแยกอีกทีนะทุกคนนะ โอเค ทุกคนก็รอดูกันได้นะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บาย